สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเจอเก้นคล็อปครับรับตกงานแน่นอนครับถ้าโบลี่เป็นเจ้าของหงส์ครับเจอเก้นคล็อปชี้ว่าตัวเองคงตกงานตั้งแต่ปีแรกที่คุมลิเวอร์พูลครับหากเจ้าของทีมเป็นท็อดโบลี่นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของทีมเชลซีอยู่นั่นเองครับมาริซิโอโปเลซิโนครับพาเชลซีนั้นโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในช่วงส่งท้ายฤดูกาลครับและคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จหลังจากที่มีฤดูกาลที่กัดท่อนกัดแท่นลุ่มๆดอนๆมาตลอดทั้งซีซั่นนะครับแต่หลังเกมสุดท้ายของซีซั่นราว สี่สิบแปด ชั่วโมงก็โดนปลดจนได้นะครับผมช่วงหลังๆมาฟอร์มดีนะครับเชลซีแต่พอร์ตเองก็ยังไม่รอดนะครับคล็อปพูดถึงเรื่องนี้ครับว่าเราควรจะมีความสุขจริงๆเรานี่คือหมายถึงคล็อปแล้วก็ทีมงานนะครับที่พวกเขาเนี่ยมีแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเป็นเจ้าของลิเวอร์พูลครับไม่ใช่คนที่ซื้อสโมสรในกรุงลอนดอนครับเขาก็เหน็บแนมไปที่ทางด้าน ทางด้านท็อดโบลี่เจ้าของเชลซีแล้วและเขาก็ยังได้กล่าวไว้ครับว่าผมคงไม่รอดตั้งแต่ปีแรกกับลิเวอร์พูลครับตอนนี้เชลซีนะกลับมาเล่นฟุตบอลที่คุณคิดว่าโอเคอีกครั้งช่วงท้ายซีซั่นครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไม่พออยู่ดีครับทำให้พอร์ตโปเซติโนนั้นโดนปลดออกจากกุนซือของเชลซีนะครับผมเอาจริงๆนะครับคล็อปเองก็พูดถูกนะครับสมัยนี้เจ้าของสโมสรนะใช้เงินเยอะจริงๆครับกับสโมสรของตัวเองครับแต่ก็อย่างว่าแล้วครับผมมันไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วปุ๊บปั๊บจะทำได้เลยจะประสบความสำเร็จเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับแต่สมัยนี้ฟุตบอลสมัยใหม่ครับไม่ได้มีเวลาไม่ได้ให้โอกาสกับทางด้านกุนซือมากนักครับก็ต้องเป็นไปตามวัฏจักรของยุคสมัยใหม่แล้วครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีอย่างมาเลสกานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ